สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาไปส่องราคารถ BMW ที่เยอรมนีนะคะ ก็ราคาที่เห็นขึ้นตามป้ายก็ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ยูโรนะคะ ก็ราคาก็อยู่ราวๆแปดแสนกว่า ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ราคาก็ คือสามารถสัมผัสได้ คือราคาพวกนี้เราสามารถจับต้องได้นะคะ ก็ไม่แปลกใจเขา เป็นบริษัทที่ผลิตใน เยอรมนีนะคะ แล้วก็คนส่วนมากที่นี่ก็ ส่วนมากก็เห็นขับ บี เอ็ม กันนะคะ ค่ะส่วนตัวก็ชื่นชอบ บี เอ็ม ก็บริษัทที่ถ่ายทำจริงๆเราก็ไม่มีค่าโฆษณานะคะ แต่พอดีเดินผ่านนะคะ เดินผ่านออกกำลังกายพอดี ลูกชายนะคะ คุณดิวก็ทำงานอยู่ที่นี่ด้วย เราก็เลยถือโอกาสเอาราคานะคะ ที่ติดป้ายอยู่คือมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ อีกคันสีขาวก็ สองหมื่น กว่า ค่ะ สองหมื่น กว่ายูโรนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาทนั่นเองนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็ราคาประมาณนี้ค่ะ ราคารถที่อยู่ใน เมืองที่พวกเราอาศัยอยู่นะคะ ก็คิดว่าราคาที่เมืองอื่นก็คงไม่แตกต่างกันมากกันนะคะ รถใหม่ๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลย ศูนย์โชว์รูมที่พวกเราเห็นอยู่ก็คืออยู่เขตเมือง Erbach นั่นเองนะคะก็ติดกันกับเมืองที่พวกเราอาศัยอยู่นะคะศูนย์นี้นะคะ พวกเราจะเดินออกกำลังกายประจำในผ่าน บริษัทนี้ประจำนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็คืออีกบริษัทหนึ่งนะคะที่อยู่ตั้งศูนย์อยู่เมืองมิเชลสตาร์นะคะ ที่ที่ที่เห็นอยู่นี้ก็คืออีกศูนย์หนึ่งนะคะ จะมีทั้งรถเบนซ์แล้วก็ BMW ด้วยนะคะบริษัทนี้ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ราคานะคะก็ไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากนะคะ ก็ส่วนมากก็ราคาระดับใกล้เคียงกัน ค่ะสุดท้ายนะคะพวกเราก็มาดูรถเก่านะคะรถรุ่นเก่าที่สวยน่ารักนะคะเห็นแล้วก็น่ารักดีก็เลย ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ค่ะทุกๆวันในช่วงเย็นนะคะพวกเราก็มาเดินออกกำลังกายนะคะก็ชมนกชมไม้นะคะในช่วงเย็นๆนะคะในช่วงเวลาจะเกือบสามทุ่มนะคะก็ได้เวลากลับนะคะก็ ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่น้องนะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่ออาจะชมคลิปใหม่ๆนะคะก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ